สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Trucksolution นะครับ เรามา มีโอกาสได้มาติดตั้งตัวกล้อง แบบ wireless นะครับ กล้องถอยแบบ wireless แล้วก็จอนะครับ กับรถตักคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาให้ดูนะครับว่าการทำงานของทีมช่างเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้กำลัง หาตำแหน่งการวางกล้อง แล้วก็ตำแหน่งการใช้ไฟของรถตักคันนี้นะครับ โอเค นี้เราก็จะวางตำแหน่งกล้อง นะครับ จะไว้ตำแหน่ง ด้านท้ายตรงนั้น ที่ทีมงานเรากำลังเจาะเพื่อยึดนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน โอเค อันนี้ภายในห้องโดยสารนะครับ ห้องคนขับเนี่ยจะไม่สามารถมองด้านหลังได้นะครับ ก็จึงจำเป็นต้องติดกล้องถอย เพื่อดูเวลาเราถอยหลัง จะมีกระจกแค่มุมนี้มุมเดียว ด้านซ้ายด้วย มีกระจกสองฝั่ง ซ้ายขวา ซึ่งเวลาเราถอยเนี่ย เราจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะเป็นมุมอับสายตา ก็เลยจำเป็นต้องติดตั้งตัวกล้องเพิ่มเติมมา นี่พร้อมจอ ตัวจอเดี๋ยวเราจะไว้ตำแหน่ง ด้านนี้นะครับ เป็นขากาวแปะกระจกนะครับ หนาแน่น นะครับ ไม่หลุดง่ายแน่นอน โอเค เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีว่าการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ
โอเค
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งตัวจอพร้อม กล้องด้านหลังนะครับ แบบไวเลสนะครับ แล้วก็สามารถบันทึกไปในตัวได้ด้วยนะครับ ในรถตักของเรานะครับ นี่รถตักแบบนี้ อันนี้จะเป็นห้องโดยสารนะครับ ที่มีจอที่เราเดินสายมาไว้ ไปดูตัวจอกัน นี่ครับ นี่จะเป็นมุมกล้องด้านหลังนะครับ นี่จะเป็นกระจกที่เดิมๆจากรถ กระจกซ้ายขวา เสร็จแล้วก็ผมติดตั้งมุมกล้องด้านหลังให้นะครับ พร้อมจอ1ตัว แล้วก็สามารถ บันทึกได้ด้วยนะครับ ขณะเราใช้รถก็บันทึกไปด้วย แล้วก็ดูสังเกตการเป็นกล้องสังเกตการด้านหลังไปนะครับ แบบนี้ นะครับ การเก็บสายก็โอเคครับ สวยงาม สามารถ on off ตัวจอได้ ถ้าเรา off ตัวจอนะครับ เราก็ปิดแค่จอ แต่ว่ากล้องก็ยังทำงาน record ให้เราได้อยู่นะครับ หรือว่าเราไม่ได้ใช้งานแล้วเรา off สวิตช์ เราปิดสวิตช์ไว้นะครับ เราดับเครื่องไว้ อย่างนี้ กล้องก็หยุดการทำงานไปเลยนะครับ กล้องเราจะทำงานเฉพาะตอนเราสตาร์ทรถนะครับ สมมุติผมสตาร์ทรถ นี่ครับ ตัวกล้องก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ พร้อมบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับ บันทึกเสียงตัวกล้องด้านหลังนะครับ ตัวกล้องด้านหลังจะบันทึกเสียง แล้วก็บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ให้เราแบบนี้เลย แค่เราสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็เป็นกล้องสังเกตการณ์ด้วยนะครับ เวลาเราใช้งานจริงอ่ะ เราจะดูกล้องมุมกล้องด้านหลังไปควบคู่กันไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังว่าติดตั้งตรงไหนนะครับ นี่อันนี้เสาแบบ wireless นะครับ สัญญาณเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค ไปดูกันด้านหลัง เดี๋ยวดูมุมเต็มๆก่อน นี่เบาะคนนั่งตรงนี้นะครับ มุมกล้องอยู่ด้านนี้ ด้านขวา ส่วนมาดูที่ด้านหลังก็คือ นี่ครับ ตัวกล้องเราอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท้ายรถละ กล้องก็จะกดมุมต่ำลงมานะครับ กล้องแบบไวเลส ทนน้ำทนฝนนะครับ ทนความร้อนด้วย โอเค จะอยู่ตำแหน่งนี้ ยึดกับไฟเบอร์ตัวถังรถ เดี๋ยวลงไปดูมุมด้านกว้างกัน นี่เป็นรถตักขนาดใหญ่ ทีมงานได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมส่งงานแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ให้ดูมุมกว้างอีกที นี่เลยครับ รถตักนะครับ ทีมงาน Trucksolution ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พร้อมส่งงานแล้ว แล้วถ้าสนใจก็ติดต่อทีมงาน Trucksolution ได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกล้องสังเกตการด้านหลังพร้อมบันทึกไปในตัวนะครับ พร้อมจอด้วย โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ